เจ้าเมือง ข่อยร้อยซิมแล้วล่ะวะ
อิหยัง
หมากอัน บ่แม่น หมากอิหยังเกาะขนุนป่า ได้มานำจาก พี่สิริ คุณแม่สิริเอาซื้อมากินล่ะข่อยเลยหลอยมากิน หน่วยหนึ่ง ข่อยซิมแล้วล่ะแต่มันมีรสชาติส้มๆ หวานๆติดหวานนิดนึงแต่ว่าสิส้มเป็นอัน เขาเอิ้นหยังก็ส้มเป็นหลัก
ใส่แล้วเอามามีดกูสิไปเมียน
จิ้มพริกเกลือบ่จ้ะ แซ่บ
มีดก็เดียวเลย
เนื้อมันก็สิคือจั่งอั่น อันจำปาดะอะแหมบ่เจ้าคะ เหนียวเหนียวหนึบหนึบ มีในหน่อยน้อย
ไง
อยู่ตรงกลาง นี่หมากขนุนป่าพี่น้องเอ้ยเคยกินบ่บ่เจ้า
บักหมี่ป่าเนี่ย
หมากมี่ป่ากับขนุนป่าก็สิบ่อันเดียวกันบ่ยาย นั่นล่ะเขาเอิ้นอิหยังหมู่เจ้าเม้นมาดูมันคืออะไรเคยกินหรือเปล่า แซ่บอยู่กินส้ม